วันนี้พามาทำปลาน้อยจ้าเพื่อนๆจ๋าเรามาเลือกปลากันจ้า ปลาตัวใหญ่แบบนี้นะคะ เราไม่เอานะคะ เราเลือกออก เนี่ยไซส์นี้ไม่เอานะจ๊ะ เราจะเอาไปทำส้มด้วยจ้ะเด้อ เลือกปลาคัดปลา ตัวที่ไม่เอานี่จะเอาออกนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ไซส์นี้คือใหญ่นะ ไม่เอานะ เราจะเลือกต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วเราจะ ทำขี้ปลาด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แล้วเราก็จะ ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการล้างปลาให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันขั้นตอนนั้นแล้วกันจ้า ถึงขั้นตอนการล้างปลาแล้วจ้ะ เราจะล้างจนน้ำใสนะคะ ล้าง เลือกเศษออกแล้วก็คั้น คั้นแบบนี้นะคะ นี่เอามือคั้นแบบนี้เพื่อน ระวังก้างด้วยนะ ปลานี้ก้างหลายมากเลยเพื่อน นี่ ปลานี้นะ ปลาขับของนะเพื่อน ต้องระวัง แต่ว่าเราต้องคั้นน้ำออกแบบนี้ เราจะล้างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเด้อจ้ะเด้อ ทำปลาเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แช่ อันนี้น้ำล้างข้าวนะคะ น้ำหมาข้าวแหละเพื่อนๆ เอาแช่ไว้ แช่ไว้เฉยๆแบบนี้เลยเพื่อนๆ พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปตำกับคั่วกันนะจ๊ะ เทน้ำเออแช่ออกนะคะ แช่น้ำเข้ามาไว้แล้วก็สักพักแล้วก็มาเทออกแบบนี้นะเพื่อนๆ สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็จะมาปรุงกันเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยังลืม ลืมขั้นตอนการตวง ตวงปลาก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครึ่งนะคะ ถึงขั้นตอนการทำแล้วเพื่อนๆ ได้ปลามาห้าถ้วยครึ่งนะเพื่อนๆ เราก็จะตวงเกลือห้าเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าถ้วยกับอีกนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ผงนัวไปเลยก็ได้นะ แล้วก็ข้าวคั่ว ตามพอหยาบๆนะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยตามชอบ สูตรนี้เราไม่ได้ใส่กระเทียมนะเพื่อนๆ ไว้ใส่ทีหลังก็ได้ เพราะเราแช่น้ำเข้ามาแล้วเพื่อนๆ มันไม่เป็นอะไรนะเพื่อนๆจ้ะ ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแบบนี้นะ แล้วเราก็ใส่กระปุกนะคะ ใส่กระปุกเก็บไว้สัก สองสามวัน ถ้าแดดแรงก็ แดดแรงก็จะ สัก สองวันพอละ อัดให้แน่น เปื้อนไม่เป็นไรนะ ไปล้างได้นะเพื่อน เราไปล้างได้จ้า กระปุกเราเล็กนะเพื่อนนะ มันจะไม่พอเอานะ เสร็จแล้วจ้า เก็บไว้อีกสองวันนะเพื่อนๆ แล้วค่อยมาปรุงกันนะคะ มาแปลงกันจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบาย